ครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุขคนนะครับเด้อตอนนี้อาจารย์สมหวังก็ได้ต่อเติมนะครับ ตำหนักปู่8ศอกครับนะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี ก็ได้ตอกมาเสาหกต้นเด้อพ่อพี่น้องเสาหกต้น นะครับเสาหกต้น งวดที่สร้างตำหนักนะครับพ่อพี่น้อง เพิ่นก็มาบอกเสาหกต้นเป็นเสาต่อนะครับอาจารย์ก็ได้ให้โชคลาภกับพี่น้องไปนะครับ662นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดีนะครับงวดนี้ก็เสาหกต้นครับพี่น้องเสาหกต้น ครับอันนี้ก็หลายคนที่มาซอยอาจารย์นะลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ได้มาซอยครับ ครับพี่น้องนะครับงวดนี้ก็ ผู้เพิ่นโชคดีก็โชคดีกับความฝันอาจารย์เพราะอาจารย์ฝันว่าเพิ่นหาหมูมาให้ผู้หญิงสองคนเพิ่นได้ตี044ครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าโชคดีครับ นะครับโชคดีเดี๋ยวงวดนี้เด้อพี่น้องงวดนี้นะครับ นี่ก็เป็นสถานที่ตำหนักอาจารย์สมหวังปู่8ศอกครับพี่น้อง นะครับ เอาให้พี่น้องได้ ชมกันนะครับนี่เป็นสวนดอกไม้นะครับ ดอกไม้ครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อตั้งเสาเอกเสาโทนะครับพี่น้อง เสาหกต้นนะครับ ครับผม เอา ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเด้อพี่น้องญาติธรรมสุขุสุคนนะครับ นี่เป็นตำหนักปู่8ศอกเมื่อคืนอาจารย์กับฝันเด้อครับพี่น้องอาจารย์ฝันเห็นพ่อ กับแม่นะครับแล้วก็เด็กน้อยสองคนผู้หญิงกับผู้ชายเพิ่นเอา พระนางกวักมาให้เป็นสร้อยครับพี่น้องเป็นสร้อยพระนางกวักเด้อ คันตีก็อาจจะเป็น24ก็ได้ หรือ12ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ในนิมิตในความฝันครับในนิมิตในความฝัน ครับ นะ ทางพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ทางธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ทางสังฆังอภิปูชยามา อะ ระ
ภันเต
ว่าละหั่งก่อนบ่ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รัตนทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รัตนทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิหิตัง
สาธุอมะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาปิตาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อารินารานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานา เอรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธ
ตัสมาสีรังวิโสตะเย
ุ สาธุ
นะโมตัสสะ
ครับมื้อนี้อาจารย์สมหวังก็ได้
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
<coughs> นิมนต์พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์นะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ้ธัมมังสรณังคัจฉามิ
มาต่อเติม ตำหนัก 12 ล้านที่เพิ่นได้สร้างให้เด อ พ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนอาจารย์ก็ฝันดีครับฝันเห็นพ่อล่วงลับไปแล้ว
ทุติยัมปิสังฆัง
นะครับก็เหลือแต่แม่แม่ก็อายุ100 ปีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับอาจารย์ก็ตีเมื่อคืนนี่ก็ ในนิมิตในความฝันเนาะ 94ก็ได้เด้อพ่อพี่น้องอาจจะเป็น94หรือสิเป็น91 90เอาพ่อพี่น้อง ลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อครับพ่อพี่น้องอดีตเป็นแนวทาง ครับนี่คือตำหนักอาจารย์สมหวังปู่8ศอกลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้12ล้านเพิ่นเลยได้มาเฮ็ดให้อาจารย์ ก็ถือว่าเป็น อานิสงส์ผลบุญครับพ่อพี่น้องนะ เป็นบุญ อาจารย์ก็ได้ต่อเติมเพื่อลูกศิษย์ลูกหามาก็จะได้มีหม่องพักหม่องเซาอันนี้อาจารย์เฮ็ดไว้ให้ครูบาอาจารย์เพิ่นมาพักครับมาภาวนา เอาบุญเอากุศลครับเราเทพเทวดาเด้อพ่อพี่น้อง ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลครับพ่อพี่น้อง เอาพ่อพี่น้องครับ ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลสุขุสุขคนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะสมีนะครับ ความฝันนิมิตเมื่อคืนเด็กน้อยสองคนเด้อพ่อพี่น้องเด็กน้อยสองคนเพิ่นได้เอา พระ เป็นเหรียญ นางกรวกมาให้ผู้ละองค์ครับพ่อพี่น้องแล้วก็อาจารย์ก็ฝันเห็นผู้ที่เป็นบิดามารดา นะครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ ที่อาจารย์ได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่ตรงนี้ นะครับสถานที่ตำหนัก สถานที่อาจารย์สมหวังเองครับ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญเนาะครับพ่อพี่น้อง เอาจังไดฝากบุญฝากกุศลผู้ใดร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์สมหวังก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้โชคดี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุสาธุโชคดีรวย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 